สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่นุชได้มีโอกาสนะคะ ได้ทำหมูหวานนะคะ เป็นเมนูโปรดสำหรับน้องๆหนูๆและผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ทุกคนชอบมากๆเลยนะคะทำง่ายๆด้วยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนิดเดียวเองนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมา ร่วมกันเนาะช่วยกันเนาะทำเมนูหมูหวานกันค่ะ มาค่ะ ห้าเกลอของเรานะคะ กระเทียม เม็ดผักชี รากผักชี เกลือนะคะ แล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกรวมกันนะคะ ไปไปทำกันค่ะค่ะ ห้าเกลอนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ พริกไทย เกลือ ใส่รวมกันไปเลยนะคะ โขลกนะคะ ตำค่ะ ตำตำตำ เสร็จแล้วค่ะ ตั้งพักไว้เลยนะคะ ห้าเกลือของเราเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ นะคะ ขั้นตอนนี้ยังรอให้กระทะร้อนๆก่อนนะคะ เทน้ำมันลงไป พอประมาณนะคะ หัวหอมแดงนะคะ ที่เราซอยหนึ่งกิโลพี่นุชจะใช้หัวหอมแดงประมาณสามขีดนะคะนี่นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับความอร่อยเลยนะคะสำหรับหมูหวานของเรานะคะ นี่นะคะ ทอดไปค่ะ ทอดไปจนกว่า อ่า หัวหอมแดงของเราจะสุกนะคะ ค่ะหัวหอมแดงเราหอมฟุ้งไปทั่วบ้านแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็ตักหัวหอมแดงขึ้นพักไว้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หัวหอมแดงนะคะ พักไว้ก่อนนะมันที่ได้จากการเจียวหัวหอมแดงนะคะ เราก็จะเอาไว้ในกระทะเลยนะคะ แล้วก็พี่นุชก็จะใช้ห้าเกลอนะคะ ลงไปคั่วเลยค่ะ ลงไปทอดเลยนะคะ นี่นะคะ เปิดแก๊สใหม่เลยค่ะ นี่นะคะ คั่วให้ห้าเกลอของเราหอมนะคะ หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยนะ ทำ สะดวกสบายนะ ง่ายๆของเรานะคะ พอเราคั่วห้าเกลอได้หอมไปสามบ้านแปดบ้านแล้วนะคะ ก็ตามด้วยหมูสามชั้นของเราเลยค่ะหนึ่งกิโลนะคะพี่นุชจะใส่หนึ่งกิโลนะคะ เราต้องหั่นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเวลา หมูเขาเซ็ตตัวหรือว่าสุกมานะคะเขาจะหดนะคะ หมูหวานของเราจะหดไป เราก็ต้องใช้ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ เพื่อให้หมูหวานของเราเนี่ย มีชิ้นพอดีคำนะคะ เมื่อสุกพร้อมทานแล้วนะคะ น่ารับประทานมากๆคนไปค่ะ นี่นะคะ เลยหอมมากๆเลยอ่ะอยากให้ทะลุจอไปเลย นี่นะคะหอมนะคะ พอเราผัดหมูพอสุกนะคะพอสุกสังเกตว่าพอสุกนะคะนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็เอาหัวหอมแดงที่เราทอดเมื่อสักครู่นี้นะคะใส่เข้าไปเลยค่ะใส่ไปเลยค่ะเนี่ยเคล็ดลับความอร่อยของหมูหวานพี่นุชนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ใช้น้ำตาล มะพร้าวนะคะหรือว่าน้ำตาลโตนดนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะนี่นะคะ พูนๆเลยเพราะว่าเราได้ชื่อว่าหมูหวานใช่ไหมคะแล้วก็ต้องใส่หวานๆหน่อยนะคะน้ำมันหอยค่ะน้ำมันหอยนะคะตามเข้าไปนะคะหนึ่ง สองช้อนโต๊ะนะคะหนึ่งกิโลนะคะประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ก็ตามด้วย ซีอิ๊วดำนะคะซีอิ๊วดำนะพี่ก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะอ่ะหนึ่งช้อนโต๊ะหน่อยๆนะซีอิ๊วดำนะคะเพิ่มรสรสชาติแล้วก็เพิ่ม สีสันนะคะแล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะซอสฝาเขียว เติมกันไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ตามมาด้วยซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวนะคะสูตร หนึ่งอ่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะอ่า นี่นะคะแล้วก็ใส่ ผงนัวนะคะนี่นะคะ นี่หนึ่ง สองช้อนเล็กๆนะคะพี่นุชใส่แค่นี้นะคะ โอเค แล้วก็ เติมน้ำค่ะเติมน้ำเข้าไปเลย เติมน้ำให้ท่วมเลยนะคะ นี่นะคะเติมน้ำนะคะ นี่รสดีนะคะใส่เข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้องเคี่ยวต่อไปนะคะประมาณเอาครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ ลองดูนะคะคนไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้จะได้แล้วค่ะเอาละค่ะหมูหวานของเรานะคะ น่าทานเอามากๆเลยนะคะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ พี่นุชชิมแล้วนะคะ มันเข้มข้นอร่อยมากๆเลย นี่นะคะ หมูหวานสูตรครัวหลังบ้านของเราอุ้ย ไอร้อนขึ้นมาเลยนี่ ลอง ชิมกันนะคะทานเลยดีกว่าว่างั้น นี่ เด้งดึงเด้งดึงโอ้โห ผ่านไปสามสิบนาทีพี่นุชรอได้นะคะนี่นะคะเพื่อความอร่อยนะคะนี่ บอกได้เลยว่ามันเห็นแค่เห็นก็นุ่มแล้วค่ะมาค่ะลองชิมดูนะคะ นี่นะคะพี่นุชชิมชิ้นนี้เลยนะ นี่ โอ้ย หิวมากรอนานนี่ สามสิบนาทีผ่านไปนะคะสามชั้นของเรานะนี่ดูนะคะดูนะคะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยนะคะเอาละค่ะเข้าปากเลยนะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวพี่นุชจะอืม แปะไว้ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะไว้ท้ายคลิปนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ผ่านมารับชมคลิปของพี่นุชนะคะไว้วันหลังนะคะจะมีคลิปในครัวเรานะคะ อีกเยอะเลยนะคะเราทำทุกวันน่ะแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นคลิปนะคะก็ทำกินเป็นประจำอยู่แล้วนะคะไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พี่นุชด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ